สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินติดแม่น้ำแม่ริม วิวภูเขานะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอยู่อาศัยหรือบ้านพักต่างอากาศค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหลังที่ดินนะคะ กว้างติดแม่น้ำ ยี่สิบห้า เมตร ช่วงนี้มาฝนเพิ่งตกหนักนะคะ ปกติน้ำจะใส เดินลงเล่นได้เลยค่ะ น้ำไม่ลึกนะคะ แต่มีขนาดความกว้าง ที่ดินนะคะ เป็นที่โฉนด สามร้อยยี่สิบเก้า ตารางวา และมีที่งอกตรง เอ่อ มันจะมีด้านหน้าก่อนหน้ากอไผ่เนี่ยนะคะ ออกมาประมาณ สอง งาน จนถึง เอ่อ แม่น้ำเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ วิวเขา วิวธรรมชาติค่ะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะคะ ไม่เปี่ยว น้ำไฟอินเทอร์เน็ตเข้าถึง เนื้อที่ก็คือตรงรั้วสีขาวๆนี้ทั้งหมดเลยนะคะ มาทางฝั่งขวามือ ที่ล้อมรั้วทั้งหมดนี้เลยค่ะแปลงนี้จะเลยโรงเรียนนานาชาติเปรมออกมาประมาณ สี่จุดห้า กิโลนะคะ ห่างจากถนนใหญ่เส้นเชียงใหม่แม่ริม หนึ่งศูนย์เจ็ด เข้ามา สิบ กิโล ลอง search การเดินทางที่จะมาแหล่งท่องเที่ยวพระพุทธบาทสี่รอยหรือ เอ่อ เป็นเส้นลัดไปปายก็ได้ค่ะ ตั้งอยู่ตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่เปล่านะคะ ถมแล้วอันนี้กำลังเดินไปหน้าที่ดินนะคะ ที่ติดถนนลาดยาง ทางเข้าจะเล็กนิดนึงนะคะ เป็นทางเข้าจากถนนเนี่ยกว้าง สี่ เมตร แล้วก็ด้านหลังเราจะมากว้างข้างในนะคะ ถ้าสร้างบ้านก็ทำรั้วจากถนนเข้ามาเลยค่ะ เป็นเหมือนทางส่วนบุคคล แต่อันนี้คือที่ในโฉนดนะคะ ตรง สี่ เมตรที่ความกว้างที่ถึงติดหน้าถนน บ้านซ้ายขวานี่ไม่ใช่นะคะ ด้านหน้านี่เป็นถนนหลักเลยค่ะ การเดินทางสะดวกเหมาะสำหรับใครที่อยากจะอยู่อาศัยแบบทำเลธรรมชาตินะคะ แต่ไม่เปี่ยว ใกล้แหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ แปลงนี้ก็เหมาะค่ะ ด้านหลังติดน้ำ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปชมอีกรอบนะคะ จากหน้าที่ดินก็เดินเข้าไปตรงนี้หน้ากว้างติดถนน สี่ เมตร คือถ้าเรามาอยู่จริงก็ทำรั้วซ้ายขวา มันจะได้เป็นรูปที่ดินที่ชัดเจนนะคะ แล้วที่ดินเรามากว้างเนี่ยค่ะ ตรงซ้ายมือที่เป็นหัวเสารั้วเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็เวิ้งนี้ทั้งหมดเลยที่มองเข้าไป ตามแนวรั้วเลยค่ะ ยังเหลือพื้นที่เยอะเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมได้ที่เบอร์และไลน์ที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ